ผมไปตัดต้นมะม่วงต้นนี้เอาไปทำกีตาร์ครับดีใจมากครับ
ตอนนี้เราก็ กำลังจะโค่นลงแล้วครับ
สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็มาโค่น
สวัสดีครับวัน จะมาโค่นต้นมะม่วงยักษ์ต้นนี้นะครับ
มะม่วงต้นนี้นะครับ ต้นตายนะครับครับ
เป็นมะม่วงที่ยืนตาย
ก่อนอื่น
ได้ประมาณปีกว่าๆแล้ว
ดูรอบๆต้นครับ เรามาดูลอกเปลือกของมันครับ ว่ามัน
ตอนนี้เรากำลังเลาะ
สวยงามมากแค่ไหน
เซาะลอกเปลือกมันออกครับ
น่าสนใจมากแค่ไหน มาเอา
ไม้มะม่วง อายุ
ต้นนี้เรื่องของมัน
สี่ห้าร้อยปีครับ อายุเกือบสี่ห้าร้อยปีนะครับ หลายชั่วอายุคนมากครับ
เองนะครับ ก็
ตอนนี้เราก็
จะ
กำลังจะโค่นลงแล้วครับ
มาโค่นให้นะครับ พอมา
ฝากทุกคนติดตาม คลิปด้วยนะครับ
เรื่องเรื่อง
ไม้ลายสวยมากครับ
ต้องฝึกหัดจากตัวเองครับ
โอ้โห มีทั้งลายเสือลายเฟรมนะครับ
ถ้าผมขับเองได้ อย่างนี้ผมตัดเองแล้วครับ ท้ายคลิป
เอามาเบิ่งใกล้ๆเนาะลวดลาย
ลายไม้ที่หายาก
สวยงามหลายทุกคนฝากติดตามเด้อสำหรับใครที่สนใจ จะมาแนะนำสูตรใหม่ มะม่วงยักษ์ ลายสวยมากครับ งานนี้ถือว่าโคตรคุ้ม สวัสดีครับ วันนี้ก็พามาดูไม้ที่ผมได้โค่นมาเมื่อวานนะครับ วันนี้ก็เอามาถึงบ้านแล้วเรียบร้อยนะครับ ก็จะลายประมาณนี้นะครับ สวยงามมากครับ จัดอยู่ในหมวดไม้ที่หายาก อีกชนิดหนึ่งเลยครับ ลายเฟรมครับ สวยงามมากครับ แก่นไม่ค่อยเต็มนะครับ แก่นจะมี มีแต่ แต่มันไม่ได้ เขาเรียกยังไง มันอยู่ห่างๆกันนะครับ แก่นแดงๆก็ถือว่าถูกใจมากครับ ไม้ต้นนี้โคตรคุ้มครับที่ผมได้ลงมือลงทุนในการที่จะนำมาเก็บไว้ ฝากด้วยนะครับ สำหรับใครที่สนใจก็จะมีแบ่ง แบ่งครับ ลายสวยที่สุดก็ลายจะประมาณนี้นะครับสำหรับใครสนใจสอบถามได้ครับ แต่จะไม่ได้ ผมจะผ่าไว้ประมาณสอง สองนิ้วนะครับ เก็บไว้ อันนี้ก็ยาวประมาณหนึ่งเมตร ที่ตัด ที่ตัดไว้หนึ่งเมตร แล้วก็จะมีรุ่นนี้ อันนี้ก็จะยาวประมาณเจ็ดสิบเซน ผมตัดเผื่อไว้นะครับ ไม่รู้ตัดถูกหรือเปล่า แต่ว่าจะทำให้มันเป็นไม้ฟอเตอร์ซอทุกชุดทุกอันนะครับ จะทำให้เป็นฟอเตอร์ซอหมดเลย จะทำให้แกนตรงหมดเลยนะครับ เพราะว่าไม้ใหญ่มันจัดการง่ายครับ ปกติจะมีแต่ไม้เล็กๆจัดการไม่ได้ แต่ว่านี้จัดการง่ายเลยครับ ไม้ต้นนี้เนาะวัดจาก วัดจาก ต้นข้างล่างนะครับ ก็จะความกว้างอยู่ที่ประมาณร้อย ร้อยยี่สิบเซนกว่าๆนะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่ใช้กบ กบใสเรียบร้อยนะครับ ลายจัดมาก มองด้วยตาเปล่ามันจะชัดเจนมากกว่านี้นะครับ แต่ก็เสียดาย ที่มีรอย รูมอดนะครับ เสียดายมาก ไม่ได้ทัน ไม่ทันได้ตัดตอนที่มัน เริ่มตายใหม่ๆนะครับ นี่ก็ไม้มัน ตายยืนต้น ได้ปีกว่าๆแล้ว ก็ปลวกมอด เซาะกินหมด ต้องคัด ต้องคัดออกอยู่เหมือนกัน น่าจะ ห้าสิบเจ็ดสิบนะครับ ที่จะได้ประมาณนี้นะครับ แต่ว่า ก็ไม่เสียใจเท่าไหร่ครับ ถือว่าคุ้มครับที่ได้มา ฝากด้วยนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ